ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nicky ที ซี จี and Play นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น deck สายโนวากับคาเกโร่ของ
บี ที ศูนย์หนึ่งครับ บี ที ศูนย์หนึ่งไง V B T ศูนย์หนึ่ง
โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ
อ่า
เริ่มแรกจั่วห้าใบ
โอเค อ่า
เปลี่ยนสองใบ จั่วสอง
โอเคอ้าวมา
โอเคเริ่มก่อนละอ่ะ
อ่ะ เริ่มก่อนอ่ะพร้อมแล้วก็
Stand up Vanguard
แวนการ์ด
Battle Riser โอเค draw
ดิซาร์บันเนอร์อันดู
โอเค ไลท์ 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 ไลเซอร์ คัสตอม อืม โอเค แล้วก็จบแค่นี้ โอเค skill ตัวแรก อันนี้ ดอหนึ่งใบ จบ
อ่ะเอาเถอะโจทย์การ์ดโอเค เอ่อโอเคไลท์ไลโป สกิลตัวหนึ่งแล้วก็โจมตี อ่ะ
โอเค no guard
การเช็คโนทริกเกอร์
damage check front
โอเค
trigger
อ่ะแล้วก็ผ่านเทิร์นเลย
โอเค draw
มา
โอเค call ไม่ได้สิ ต้อง ride ก่อนลืม โอเค ride Burst Riser โอเค แล้วก็ call อืม โอเค แล้วโจมตีเลยแล้วกัน
อ่ะตีเลยอ่ะงั้นโนกา
Drive check
โนเอออ่ะจะไม่เช็ค อืม
โอเค จบแค่นี้
อ่ะ เข้าเทิร์นสแตน รอ เอ อืม โอเค ไลท์เบอร์เซอร์ดราก้อนโอเคสกิลเบอร์เซอร์ดราก้อนเมื่อลงสนามเคาน์เตอร์พาร์ทหนึ่งโซบาร์หนึ่งรีไทายเรียกการหนึ่งใบ และหลังจากนั้นถ้าเข้าช่องเวนการ์ดได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค อืม โอเคหลังจากนั้นก็ จากนั้นก็อ่ะขอเอลโมอ่ะโจมตีเลย
โอเค no guard
หมื่นแปดแล้วเช็คอ่ะ no trigger
damage check
อืมอ่ะผ่านเถิด
โอเค stand and draw โอเค ride Perfect Raiser แล้วก็
แล้วก็
Imani Gift Accel หนึ่ง แล้วก็
อืม
call แล้วก็ call
โอเคอ่ามามาต่อเรื่อย
แล้วก็ call โอเค Maximum Raiser โจมตี skill ถ้าไม่มีตัวโจมตีโดยที่ไม่มีตัวอะไร boost พลังโจมตีบวกหมื่นหนึ่ง
ๆโอเคงั้น no guard อ่ะ damage check draw trigger บวกหนึ่งหมื่นและจั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะ
โอเค อาซูล่าไลเซอร์โจมตี
โอเคอ่ะด้วยพลังเท่าไหร่
สองหมื่นเป๊ะ
โอเคสองหมื่นเป๊ะ no guard no guard damage check อืม
โอเคแล้วก็ Perfect Raiser โจมตี
อ่ะ
โอเคแล้วก็ skill เมื่อโจมตีคว่ำ damage สองใบเพื่อลุก rear guard สองใบ
อ่ะอ่ะโอเคงั้นก็ no guard เหมือนกัน
โอเค
มา
ได้เช็ค first โอเค heal
heal trigger ไม่สามารถ heal ได้แต่ส่งพลังให้
ส่งพลังให้ตัวนี้
สามารถส่งพลังได้
ส่งพลังให้อาตูล่าไลเซอร์โอเค
อ่า อืม
second check ไม่มี
โอเค damage check no trigger อ่ะโอ้
โอเค
โอเค
Maximum Raiser ตีซ้ำ
โอเค skill บวกหนึ่งหมื่นโอเคตีซ้ำก็ no guard เหมือนกันอ่ะ damage check
อาซูล่าไลเซอร์โจมตี
สลาไลเซอร์ด้วยพลังโจมต
สอีงหมื่นสอง
สองหมื่นสองขอห้าพันงั้นก็โอเคเดี๋ยวนะอืมยากเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะโอเคงั้นก็กัดด้วย นี่สามหมื่น อ่ะ จบ เลยอ่ะ stand draw ride Vortex Dragon no gift no gift นะอันนี้ หลังจากนั้นโอเค ข้อใบนี้เอาเลย ข้อนี่อ่า ข้อโอโม โทแล้วก็อะไรนะ โอเคในฮาเลมอ๋อ skill ในฮาเลม counter blast หนึ่งใบ retire rear guard คู่แข่งแถวหลังหนึ่งใบ retire ไลเซอร์ใบนี้ หลังจากนั้นพลังโจมตีตัวเองจะบวกห้าพัน และ skill Vortex Dragon เมื่อเห็น rear guard ถูก retire บวกห้าพันตัวนี้ และ เราเป็นก็เหมือนกัน skill เราเป็นบวกอีกห้าพัน skill เอลโม เมื่อเห็น rear guard ถูก retire รี retire rear guard unit นี้เพื่อหงาย damage หนึ่งใบและจั่วการ์ดหนึ่งใบ นี่จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่ะเอลโมตัวที่สองเช่นเดียวกัน อ่ะ หงาย damage หนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค โอเคหลังจากนั้นอ่ะ call Vortex Dragon rear guard ช่วง rear guard และ skill Vortex Dragon Vanguard ทำงาน counter blast สองใบ counter blast สองใบ retire rear guard หนึ่งคู่แข่งของคู่แข่งหนึ่งใบแต่ถ้าเกิด การ์ดการ์ด damage zone ไฟเรามีอยู่ห้าใบจะกลายเป็นว่าจะกลายเป็น retire rear guard คู่ของฝ่ายคู่แข่งทั้งหมด ทั้งหมดสามใบอ่ะบวกห้าพันอีกสามใบก็ ตามนี้เลยอ่ะ
ค่อนข้างโกง
skill
<laughs> retire หมดเลย
skill Vortex Vortex สองตัวและลาโอเปียทำงาน เมื่อเห็น rear guard ถูก retire อีกสามตัวถ้าจำไม่ผิดนะบวกอีกห้าพัน บวกไปเลยหมื่นห้าอ่ะงั้นให้อย่างนี้ไปเลยอ่ะ บวกไปเลยหมื่นห้าอ่ะ อ่ะมันบวกตัวละห้าพันหรือเปล่าอือ อืออ่ะอย่างนี้ อ่ะ บวกไปเลยห้าอ่ะ โอเค
ป้องกันเต็มอัตราศึก
ไปเลย อ่ะไปเลยอ่ะ Vortex สองหมื่นแปด Vanguard
<laughs> No guard
damage check เลย อ่ะ
damage check
หนึ่งร้อยอ่ะ และนี้ก็เป็นสามหมื่นสาม สามหมื่นสามให้กับ Vanguard โอเค
No guard
โอเคได้อีกได้โอเค first check second check no trigger
damage check โอเค draw ตัวหนึ่ง
ตัวโอเคตัวนี้
บวกพลังหมื่น
อ่ะและในฮาเลมเป็นอ่าอ่าโอเคหมื่นห้าโอเคหมื่นห้าและอันนี้เป็นอืมโอเคก็เป็นสี่หมื่นสามให้กับแวนการ์ดอืม
โอเค โล่ทองแล้วกัน perfect guard
โอเค อ่ะเสร็จแล้วก็หมดไม่มีอะไรตีก็จบ turn เพียงเท่านี้อ่ะ
โอเค stand and draw oh my god แย่แล้ว <laughs> โอเค call โอเค เอา Burst Riser ตี rear guard ก่อน
เรียกการตัวไหน
ตัวซ้าย เกรดสอง
เอสองโอเคงั้นโนกาด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีไม่เข้านี่นะ
มันมันจะตีระเบิดนะถ้าเกิดโนกาดเยอะ
เอออ่ะงั้นไม่เป็นไร
อ่ะ
ปล่อยตีไปก่อน อ่ะ โอเค แล้วก็ Perfect Riser โจมตี skill ถ้าใน soul มีคำตัวคำว่า Riser อยู่บวกห้าพันเป็นหมื่นเจ็ดตี vanguard
โอเคอ่ะไม่ skill ลงซะด้วยอ่ะงั้นก็ perfect guard ไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ
โอเค life check first second ไม่มี
นี่จบ turn เพียงเท่านี้โอเคงั้นก็ stand โรโอเคอืมอ่ะแล้วก็อ่ะไลท์อีกรอบดักนิกโอเวอร์ลอดกิฟฟอสโอเคงั้นให้นี่วอร์เทคต้องให้วอร์เทคเรียกการก่อนโอเคหลังจาก นั้นก็ข้อแล้วก็เฮงบาร์สกิลบาร์ ความจำเป็นหนึ่งใบแล้วก็โซบาร์หนึ่งใบ retire rear guard แถวแนวตั้งเดียวกัน อ่ะ หลังจากนั้น skill โวเทคและก็ เราเป็นทำงานบวกห้าพัน เมื่อเห็น rear guard ถูก retire อ่ะ และ skill บาร์ก็เหมือนกันถ้าเมื่อ retire เสร็จแล้วมีถ้าเกิด rear guard ฝ่ายตรงข้ามน้อยกว่าบวกอีกห้าพัน อ่ะ โอเคหลังจากนั้นก็ skill โอเวอร์ลอดถอดโซ่หนึ่งใบบวกให้ตัวเองหนึ่งหมื่น อ่ะ อ่ะโอเวอร์ลอดโจมตีสองหมื่นสามพัน vanguard
โอเคกันสี่หมื่นสอง
โอเค สองได้ เจออ่ะการเช็ค critical trigger ไม่ส่ง การลงหนึ่ง ให้โวเทค critical ก็โวเทคอ่ะ second check ยังไม่มีอ่ะ โอเคและหลังจากนั้น นี่ฮาเลยตีต่อเลยเป็นอ่าเป็น สองหมื่นสามพันให้กับ vanguard
โอเคไม่โอกาส
โอเค trigger
ดาเมจเช็คฟอนต์
เกอร์โอเคบวกหนึ่งหมื่น อ่ะ โอเคโอเคแล้วก็โอเทคตีบูทเป็นห้าหมื่นหนึ่งให้กับ vanguard สองติด
ห้าหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
ห้าหมื่นหนึ่งเลยนี่มีกิฟต์ด้วยมันก็เลยเป็นอย่างนี้
ไหนเดี๋ยวดูดิ
อ่ะ นี่อันนี้เป็นหมื่นสาม พลังโจมตีมันหมื่นสามอยู่แล้ว ก็เป็นสองหกอ่ะ แล้วก็บวกห้าพันบวกหนึ่งหมื่นจาก trigger แล้วก็มีกิฟต์ บวกอีกหนึ่งหมื่น
ห้าหมื่นหนึ่ง
ห้าหมื่นหนึ่ง สองคลิป
อืม โนกาดกันไม่อยู่
โอเคอ่ะเช็คเลย
เจ็บเดี๋ยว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 สองหนึ่งสองสาม
ห้าหมื่น ยังอยู่ที่สองหมื่นสอง
ไม่ถึง
ไม่อ่ะ
ถึงแค่สี่หมื่นเจ็ดเอง
ก็ อ่ะเช็คเลย
ดาเมจเช็ค คิริคอนโอ
โอเค
แพ้จบ
อ่ะจบอ่ะ โอเค
เล่นทำลายเรียกาดลูกเดียวไม่ไหว <laughs> ต้องยอมแพ้
บอกเลยว่าอ่ะ สำหรับใครที่บอกเปิด เปิดหา วี อาร์ Waterfall ไม่ได้อ่ะมีตัวเลือกให้แล้วไอ้หนึ่งตัวนี้ ปล่อยไปเลย damage ห้าใบ ล้าง rear guard <laughs> ล้าง rear guard ได้มาก ก็ยิ่งได้เยอะก็ยิ่งดีแล้วก็อะไรนะนั่นแหละ เน้นไปเลย rear guard เมื่อเห็น rear guard ใบอื่นถูกครับถูก retire ก็บวกไปเลยตัวละห้าพัน ห้าพัน อ่ะตามนั้น
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คาเกโร่ชนะไปนะฮะ ชนะโดยการที่ทำลาย rear guard ตะเกียงปิวเลย โอเค สำหรับ ใครที่จัด deck ไม่เป็นหรือว่าอยากรู้ว่า อ่า deck ของเราเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีท้ายคลิปให้นะ